เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนครับตอนนี้คุณอยู่กับผมจารย์เจ Maser Gamer คนเดิมครับผมหลังจากที่เมื่อวานครับผมจะไปปั้นคิงใช่ไหมตอนนี้ครับมาดูคิงของผมดีกว่าตอนนี้คิงของผมเนี่ยผมปั้นเป็นสี่ดาวเป็นที่เรียบร้อยครับเลเวลหกสิบเก้าโอ้โหเลขสวยไปเป้าจาน นี่ครับเลเวลหกสิบเก้าครับก็ skill เนี่ยผมปลดล็อกถึง limit สิบสองเลยก็คือเต็มเจ็ดสิบทุกอันนะฮะแล้วก็นี่ครับอัพสี่ดาวไปที่เรียบร้อยนะจริงๆอยากอัพเพิ่มอีกสักห้าดาวอะแต่ว่าน่าจะต้องดองอีกเยอะเลยอะน่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะถ้าเกิดจะขึ้นห้าดาวแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดขึ้นห้าดาวได้เนี่ยคิงจะยิ่งโหดมากๆกว่านี้หลายเท่าเลยนะฮะตอนนี้เด็กผมก็ใกล้ห้าดาวแล้วเหมือนกันโอเคครับวันนี้อย่างที่ผมบอกก็คือผมเนี่ยจะมารีวิวตัวละครคิงนั่นเองนะฮะก็ผมได้ไปลองเล่นอะไรหลายๆอย่างและผมคิดว่าคิงเนี่ยมันสี่ดาวใช่ไหมแล้วแบบ damage มันเอาจริงคิงเป็นตัวที่ damage สำหรับผมนะผมคิดว่า damage มันไม่ได้จัดมากแต่ว่าความป่วนของมันเนี่ยมันอยู่ที่เขาเรียกว่าการสกัดขาฝั่งตรงข้ามสำหรับ skill แรกนี้นะครับคิงก็จะโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะฮะแล้วทำให้ติดสถานะบทขยี้สองรอบครับผมส่วน skill แรกเนี่ยผมว่าก็ไม่เท่าไหร่นะ skill สองครับ skill สองเนี่ยคิงจะเดินเข้าสู่สนามรบเพื่อข่มขวัญศัตรูนะฮะอีกทั้งทำให้ศัตรูเนี่ยตกสู่ในสถานะหวาดกลัวสถานะหวาดกลัวนี่คือทำให้พลังของเขาเนี่ยถูกล็อกไว้ก็คือลูกไฟของมันน่ะถูกล็อกเอาไว้สองจุดนะครับผมมันทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถใช้ skill ได้แล้วก็ skill นี้เนี่ยยัง heal เพื่อนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้ด้วยนะครับถือว่าดีใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ skill passive ครับผม skill passive นี่แหละเป็น skill ที่ค่อนข้างดีมากๆครับ skill แกร่งที่สุดในโลกเมื่อปฏิบัติการส่งผลทำให้ศัตรูได้รับ damage โบนัสจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับเอาง่ายๆนะฮะยิ่งเรามีลูกไฟเยอะเท่าไหร่มันก็จะบวกไปทีละยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบอ่ะเออนึกออกปะสมมติว่าผมมีลูกไฟสามลูกไฟเงี้ย damage ผมก็จะเพิ่มอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยอ่าแล้วก็ skill passive นี้นะครับสามารถเพิ่มโบนัสโจมตีได้มากสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะแล้วก็เพิ่มค่า เอช พี ถาวรให้กับตัวเองอีก เออ นี่แหละฮะ ผมก็ลองไปเล่นหลายๆอย่างแล้วนะสำหรับเจ้าตัวคิง ผมลองจัด position หลายๆอย่าง และผมก็คิดว่าการจัด position เนี่ย และผมก็รู้สึกว่าการจัด position เนี่ยผมจะจัดไว้แบบนี้นะครับ คือผมจะเซตให้คิงเนี่ยออกไป turn แรกเลย แล้วก็ไปลดลูกไฟของศัตรูทำให้ศัตรูฝั่งนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ skill ได้ แล้วจากนั้นก็ให้จักรพรรดิเด็ก แล้วก็ combo คอมจอยรีจอยซันซิลที่โหดที่สุดในจักรวาลมาเวลนะครับผม โอเค ให้คิงยืนข้างล่างดีกว่า ให้ดาร์กไซด์ยืนบน แล้วก็คาบุโตะยืนกลาง จริงๆอ่ะ ส่วนตัวผมอยากให้จักรพรรดิเด็กวัยหนึ่งนะ แล้วก็เอาคิงไปยืนตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกต่อจากจักรพรรดิเด็กไป combo แต่ว่าด้วยความที่ item เรามีจำกัดปุ๊บ ผมก็เลยปรับเป็นให้คิงเนี่ยออกไปก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็จักรพรรดิเด็กตามนะฮะ แล้วก็ combo มหันตภัยนะฮะ มาดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดสู้จริงแล้วเนี่ยคิงมันจะโหดสักแค่ไหนครับ เราลองเข้าประลองเลยก็มาดิครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้ปล่อย rank ตัวเองให้ตกครับ คือผมอะเอาพวกตัวกระจอกอะใส่ไว้ไงตอนแรก โอเค เดี๋ยวเอาคิงใส่ก่อน นี่ครับยืนแบบนี้เลยนะครับน้องๆเอาคิงยืนเลย นี่ครับทัพที่ผมจะไปสู้เนี่ยผมจะจัดไว้แบบนี้นะฮะผมเนี่ยได้ปล่อย rank ตัวเองให้ตกลงมา rank สามสิบสองนะเพื่อที่จะไต่ rank ขึ้นไปใหม่ผมจะไต่ rank ขึ้นไปสู่อันดับหนึ่งใหม่นะฮะเพื่อไต่ให้น้องๆได้ดูกันนะครับว่าคิงเนี่ยมันจะสู้ไหวหรือเปล่านะฮะโอเคไปเจอกับอันดับสิบแปดเลยนะครับ Cancel ไอ้นี่ชื่ออะไรมะเร็งเหรอ มาครับมาดูคิงแล้วดีกว่าครับคิงเปิดก่อนเปล่า นี่ครับผม เปียงสองแสน ลดพลังครับ แล้วก็ combo มา เฮ้ยแล้วพลังเขายังมีอยู่นะแสดงว่าเขาใช้คอคออื่นปะ ที่ไม่ใช่คอจักรพรรดิเด็กปะ นี่ไงครับผม เรียบร้อยครับ turn เดียวฝั่งนั้นยังไม่ได้หือยังไม่ได้อือเลยนะ โอเคคราวนี้ครับเราไปเจออันดับเจ็ดซะหน่อยฮะพลัง เจ็ดแสนแปดหมื่น ถือว่าสูงพอใช้ได้เลยนะ คิงเปิดก่อนเปล่า คิงเปิดก่อนมาครับ เปี้ยงเห็นไหมพลังเขาเหลือแค่หนึ่งครับ ฝั่งนั้นเขาไม่สามารถใช้พลังได้นะ ต้องต้องลุ้นอะว่าเขาแบบออกมาตีธรรมดาแล้วเขาจะติดคลินี่ไงบอลทองผมอะนี่ไงยิงเป็นล้านยิงเป็นล้าน บอลทองก็ยิงเกินไปบางทีอะ โอเคครับนี่ครับคือมันมันดีตรงเนี้ยโอเคครับเดี๋ยวเราค่อยๆไต่ไปสิจริงๆผมไม่อยากตีกิลเดียวกันกับผมเลยนะแต่ว่าเนี่ยข้างหน้าผมแม่งกิลเดียวกันหมดเลย <laughs> กิลเดียวกันหมดเลยโอเคขออนุญาตตีนะครับเพื่อแบบเป็นการรีวิวตัวละครคิงนะขออนุญาตตีคุณเพชรนะครับ มาดูคิงซิ เดินออกไปสู่สนามรบและข่มขวัญฝั่งตรงข้ามโดนล็อกไปดิ โดนล็อกไปแล้วครับฝั่งนั้นไม่สามารถใช้ skill ได้ครับณปัจจุบัน เนี่ยต้องให้เห็นไหมเขาจะออกมาตีธรรมดา นี่ไง ยิงทีเก้าแสนเกือบล้านบอลทองผมแรงแรงจัดเลยอะลำบอลทอง บอลทองคือบางทีก็แรงน่าเกลียดเกินในความรู้สึกนะ โอเคเห็นไหมเขาตีธรรมดาเขาไม่ได้ใช้ skill เลยคือเอาจริงๆผมว่าคิงนี่คือตัวใบ้ skill ดีๆนะ คือเป็นตัวใบ้ skill ดีๆนี่เองอะ จีจ้าสมาร์ทโฟนมากครับผม โอเคครับลายต่อไปคือใครครับลายต่อไปเอาเป็นคุณแวมวิปนี้แล้วกันอ่ากิลอิมมอร์ทัลเหรอครับมานี่ดิ อิมมอร์ทัลเหรอ กิลอลิกับเราเหรอ มานี่หน่อย คิงไปจัดการหน่อย นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ พลังหายไปสองจุดคือพลังมันเหลือแค่ลูกไฟอันเดียวอ่ะมันไม่สามารถใช้ skill ได้นะเนี่ยเห็นไหมมันต้องออกมาตีสดอ่ะ เฮ้ยเขาตีติดคีแล้วตอนนี้พลังเข้ามาแล้ว นี่เห็นไหมเขาเขาต้องลุ้นให้ตีติดคีอย่างนี้นะไม่งั้นเขาจะไม่ได้ใช้ skill บอลทองพี่บอลทองพี่ก็แรงอยู่นะน้องๆนะ Atomic Cancel <laughs> พูดมั่วจัดเลยโอเคตอนนี้เนี่ยเฮ้ยอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งไอ้นี่ขึ้นมาครองอะครับไอ้กิลอิมมอร์ทัลอะโอเคบังอาจมากๆเลยคุณบังอาจมากๆเลยนะครับที่คุณมาแบบขึ้นครองอันดับหนึ่งของผมเนี่ยเดี๋ยวผมไปฆ่าซุยคายเงะซะหน่อยแล้วกันซุยคายเงะ <laughs> กิวเดียวกันฆ่ากิวเดียวกัน ไป คิง นี่ไงล่ะ คือมันขึ้นหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะแต่มันติดคีนะทำเป็นเล่นไปเอาละเอาตีไม่ติดคีด้วยนี่เห็นไหมเขาจะไม่สามารถใช้ skill ได้อันนี้เลยคือความเกรียนของคิง อันน่ะโดนใบ skill ไปแล้วโดนใบ skill โดนใบ skill ไปแล้วอือเจ็บไหมเจ็บไหมถามจริง atomic ปิดฉาก ตายไปห้าตัว ไป โซบาราเฮะ โกงความตายเฉยเลยโกงความตายเก่งนะไอ้ Super Dark Side เนี่ย โอเคขอโทษคุณซุยไคเงะด้วยนะครับ
ごめんなさい。
มาฮะเฮ้ยแต่จาวิทเขาแรงจาวิทคนนี้เขาก็โหดผมขอไป test กับจาวิทสักครั้งได้ไหมผมขอ test จาวิทหน่อย อุ้ยจาวิท เดี๋ยวเจอใบเจอใบไปดิเจอใบไปดิ ยังไงเอ้า ทำไมเขาจะใช้ skill ได้อะ เฮ้ย มันโดนใบไปแล้วไม่ใช่หรือ หรือว่าเขาใช้คอสะท้อนวะ อือหือกระจกแตกใส่ผมดังเพลงเลย ได้เวลาเคาน์เตอร์สวนกลับอะครับน้องๆมาดิ มา คุณคุณคุณจาวิทคุณจาวิท คุณจาวิทโอเค เราหวดคุณจาวิทเสร็จละต่อไปได้เวลาไปหวดอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับผมนี่ไอคนนี้พลังหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ก็ให้น้องๆเข้ามามาดิครับเดี๋ยวเจอคิงผมใบ้ คิงไปออกไปใบ้โชว์สักทีหนึ่ง นี่ไงล่ะโดนใบ้ไปดิยังไง นี่ออกมาตีสดงดเชื่อเบื่อทวงออกมาตีสดแบบนี้ออกมาตีสดแบบนี้ก็เข้าทางพี่สิครับน้องๆ โอ้โห มันตัวใบ้ skill ดีๆนี่เองอะ นี่ไงโอ้โหเก้าแสน อะตอมิก ปาดหน้าเค้ก เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่ได้หือไม่ได้อือไม่ได้ทำอะไรผมเลยครับน้องๆไม่ได้ทำอะไรเลยอะ นี่คือความเกลียนของคิงครับ ปิดฉากไปคิงไปสวยโอ้โหแค่ออกมายืนเบ่งกล้ามเฉยๆอะตายหมดเลย โอ้โห อะไรมันจะเถื่อนขนาดนั้นนะคิง ไหนๆขออีกสักรอบดิ มาเจอกับพี่อีกสักรอบสิข้อหาหมั่นไส้ <laughs> เฮ้ย คือใน พี วี พี ผมว่ามันโกงเลยนะใช้คำว่าโกงเลยอะดูดิมันปิดผนึก skill เขาไว้แล้วอะ เนี่ยเห็นไหมถ้าเขาตีไม่ติดคี ถ้าเขาตีไม่ติดคียังไงเขาก็ไม่ได้พลังอะ มาดิครับ มาดิครับยังไงอะครับ ยังไงอะครับบอลทองยิงไปครับจังหวะนี้โคตรแรง อะตอมิกบอกพี่ขอปิดฉาก อือ อือ อือหือ อือหือเรียบร้อย เอาอะไรไปรอดอ่ะคิงออกไปมองหน้า Super Dark Side โชว์หน่อยไป ปิดฉากโชว์น้องๆเขาหน่อยไป นี่ไงปิดฉากโชว์น้องๆเข้าไปครับผมอ๋อความเกลียนของคิงอะครับน้องๆกดรับไอเทมก่อน <laughs> ถ้าเราสู้อีกสองรอบผมจะได้อันนี้ด้วยนะเนี่ยโอเคสู้ให้มันครบดีกว่าจะได้รับไอเทมนะครับผมสู้กับใครดีอะใครที่แบบว่าสูสีกับเราก็น่าจะมีคนนี้คนเดียวอะมั้งอีกสักรอบดิเพื่อน คือผมอยากรู้ว่าแบบเขาตีธรรมดาเขาจะมีโอกาสติดขีป่ะ เนี่ยจังหวะที่เขาแบบโดนผมใบไปปุ๊บเห็นไหมเนี่ยเขาต้องออกมาตีธรรมดาแต่ถ้าเขาตีไม่ติดขีมันคือจบอะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าตีอะตอมิกตีติดขีแต่ว่ามันมันไม่ได้ลูกไฟครับเพราะว่ามันเป็น passive นะมันเป็นจังหวะไล่ตี นี่ไงคือบอลทองผมแบบยิงทีละแปดแสนอะ บอลทองแบบแรงจัดเลย เป้งกระจกแตกดังเพลงไปเลยครับน้องๆนี่ตีติดคีแล้วครับ เมื่อกี้ฝั่งเขาตีติดคีแล้วนะเขาได้พลังมาสองจุดละ นี่ใช้สละใช้พลังส่วนคืนหนอใช้พลังส่วนคืนหนอ นี่ไงขวาตรงไป ก็แล้วไงคิงบอกแค่นี้เฉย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  ออกไปมองหน้าอีกสักรอบหนึ่งครับตายไปสองตัวครับผมโอ้โห โอ้โห นี่ผมไม่ได้รังแกเขาใช่ไหมเนี่ยครับน้องๆเรียบร้อยฮะ โอ้โห คิงคิง คิงนี่เถื่อนเกินโอเคครับเดี๋ยวผมสู้อีกสักรอบหนึ่งเอาสู้กับอันดับเก้าแล้วกันอันดับสองที่ผมสงสารเขาแล้วสู้เขามาบ่อยเหลือเกิน มาอันดับเก้ามาเจอพี่หน่อยเซคิงมาใบ skill ใบ skill ยังไง ไปครับผม เด็กเวนไปแล้วครับเด็กเวน ยิงครับบอลทองบอลทองครับแปดแสน อะตอมิกปาดหน้าเค้กไปครับผมจบหมด จบเจ้าไม่เล้าหรืออื้อหือไม่เล้าเธอ รับไอเทมครับ นี่แหละฮะผมจะประลองวันละยี่สิบรอบใช่ปะวันละสิบรอบก็พอมั้งตอนนี้ผมก็สามารถขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟได้เหมือนเดิมแล้วนะด้วยความสามารถของเจ้าคิงอ่ะผมว่านะใน พี วี พี มันค่อนข้างเกรียนนะแต่ว่าถ้าเกิดลงด่านหรือว่าอะไรพวกนี้ผมว่ามันก็ใช้ใช้แก้ขัดได้อ่ะเนี่ยทีมผมจะเป็นประมาณนี้เลยคือจริงๆอ่ะตอนแรกเป็นโบลอสยืนตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าโบลอสผมอ่ะจากกรอบทองผมรีออกมาให้มันกลายเป็นธรรมดาแล้วแล้วก็อัพไปสี่ดาวนะเพื่อเอาไว้แบบลงดงลงดันอะไรพวกนี้คือเอาไว้แค่นี้ก็พอละผมคิดว่าอาจจะไม่ได้อัพโบลอสมากกว่านี้แล้วนะฮะ แล้วก็ที่จะอัพเพิ่มก็จะมีนี่เอาไว้ตีบอสเอาไว้ตีบอสประมาณนี้นะฮะ ส่วนคิงนี่ผมคิดว่าผมปั้นแน่ๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นห้าดาวได้เนี่ยคือ passive อะ passive มันจะยิ่งแรงขึ้นยิ่งแรงขึ้นมากกว่าเดิมอีกนะเออคือ damage มันก็น่าจะแรงขึ้นอีกอะประมาณนี้นะครับผมแล้วถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่กำลังหาอยู่นะครับว่าแบบเอ้ยจะปั้นตัวละครตัวไหนดีตัวไหนโหดนะฮะแต่ว่า เอส เอส อาร์ มีน้อยอยากปั้นตัว เอส อาร์ ธรรมดาผมแนะนำครับบอลทองเนี่ยครับบอลทองเห็นปะคือผมยิงทีละเป็นล้านเลยอะ คือบอลทองโหดมากจริงๆนะ damage บอลทองผมก็เนี่ยเจ็ดหมื่น ถือว่าแรงนะแต่คนอื่นนี่อาจจะขึ้นแสนมาแล้วนะอย่างแป๊กคุงเพื่อนผมเนี่ยขึ้นแสนมาแล้วบอลทองเจ็ดดาวไปแล้วมั้งเถื่อนเกินคนนั้นนะประมาณนี้นะครับคิงเนี่ยคือส่วนตัวผมคิดว่า damage มันไม่ได้แบบเปี้ยงป้างขนาดนั้นแต่ว่าการใบ้ skill ของมันอ่ะผมว่ามันป่วนป่วนมากๆเลยแล้วก็มันค่อนข้างเก่งใน พี วี พี เพราะไอ้ skill ใบ้มันเนี่ยแหละเออแต่ผมเคยไปดูคลิปจีนนะเขาเอาแบบคิงไว้ตรงกลางๆนะคือเหมือนมันเหมือนกับว่าแบบเซิร์ฟจีนอ่ะเหมือนพลังมันแบบมันไม่จำเป็นต้องไปตัดพลังคนอื่นเขาแล้วไงเหมือนแบบเริ่มมาเขาใช้ core อื่นที่ไม่ใช่ core ของจักรพรรดิเด็กอ่ะคือพอเริ่มมาปุ๊บลูกไฟมันมีแบบแปดลูกแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่จำเป็นต้องไปใบ้นะเพราะว่าผมเห็นเซิร์ฟจีนเนี่ยเขาไว้ตรงกลางๆนะฮะแบบว่าทำ damage แล้วก็ heal ได้ด้วยนะฮะผมคิดว่าถ้าเกิดถึงช่วงหลังๆแล้ว meta นั้นเนี่ยผมก็อาจจะทำแบบนั้นนะฮะแต่ว่าคิงเนี่ยผมคิดว่าผมปั้นยาวๆแน่นอนเลยเพราะว่าผมว่าในช่วง meta นี้เนี่ยคิงยังโหดอยู่นะเออแต่ว่าถ้าเกิดเป็น meta ในอนาคตก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งส่วนตอนนี้เนี่ยผมว่ายังโหดอยู่โอเคครับสำหรับวันนี้ผมมารีวิวคิงให้ดูประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครชอบอยากสนับสนุนพี่เจนะครับกดไลค์เลยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดทุกอย่างที่น้องๆกดได้เลยครับเดี๋ยวนะลูกศิษย์จารเจมาไงวะเนี่ยลูกศิษย์จารเจ เฮ้ยลูกศิษย์จารเจก็มาเฮ้ยคุณมาแอบอ้างเป็นลูกศิษย์ผมได้ยังไงครับเนี่ย โอเคครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายว้าว
Okay.